PROXIE ถูกไหมครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เจอแบบคนเดียวเลย
ใช่ครับวันนี้
มันเป็นปรากฏการณ์นะ
ปรากฏการณ์เลยครับ ปกติจะมีเพื่อนอีกห้าคนอยู่ข้างกายครับวันนี้มาคนเดียวครับ
เออ ครับผม
คอลเลคชันวันนี้เลยค่ะ Royal Regatta กับ Van Gogh
ได้ครับมาคนเดียวเขินนิดนึงครับ สวัสดีครับ
อ่า
ก็คอลเลกชันวันนี้นะครับ ROYAL IVY REGATTA นะครับ X กับ VAN GOGH MUSEUM นะครับก็อย่างที่เห็นข้างหลังนะครับ
อ่า
เป็นอะไรที่กอนเชื่อว่ามันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเอ่ออย่างกรเองที่ชื่นชอบศิลปะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เห็นผลงานของ
อืม อืม อ่าฮะ
Van Gogh มาตั้งแต่เด็กๆ ตอนเด็กก็เรียนวิชาศิลปะใช่ไหมครับเขาก็จะให้ดูผลงานแบบดังๆของ Van Gogh เนี่ย Sunflower หรือว่า
อ่า อ่า
Self Portrait เองก็ตาม แล้วมันก็มาอยู่บนเสื้อผ้าแล้วก็เจ๋งมาก
เดินเดินดูเมื่อกี้ทั่วร้านแล้ว
ๆเดินดูทั่วร้านแล้วครับ
มีอะไรเข้าตาไหม
เออมีคอลเลคชันไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยโอเค
ก็หลาย ๆ ชิ้นก็แบบเข้าเข้าตาอย่างนึงเลยครับ ก็
<laughs>
คือมันค่อนข้าง smart ขึ้นมาระดับหนึ่งครับกับการที่ก่อนได้มา
อืม อืม
ใส่เสื้อผ้าของ ROYAL IVY REGATTA ครับก็ตื่นเต้นมากๆหวังว่ามันจะออกมาดูดีครับ
อ่า เออ มี มีตัวไหนที่แบบต้องถูกใจเป็นพิเศษแบบเอ้ยอันนี้อะไรต้องมีแล้วล่ะเป็นหนึ่งในคอลเลคชันของตัวเองของเอง
ก็เป็นเสื้อที่กอนใส่อยู่ก็ได้ครับ เพราะว่าเป็น
อืม
self portrait ของ Van Gogh ครับ แล้วก็ที่กอนใส่อยู่เป็นไซส์ที่ค่อนข้างแบบจะเล็กหน่อยเข้ารูปหน่อยนะครับ
อ่า อืมอืม
ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างออกจาก comfort zone ก่อนระดับหนึ่งครับ
อ่าอ่า
แล้วก็หลังๆก็เริ่มชื่นชอบ สไตล์แบบนี้ด้วยก็เลยเจ๋งครับเป็น piece
อ่า ที่จริงสไตล์การแต่งตัวของกรปกติจะเป็นยังไง
ปกติก่อนเอ่อตามอายุอะไรอย่างเงี้ยครับตอนตอนเด็กๆมันอาจจะไม่ได้ใส่อะไรที่มันดู
อืม
smart มากดูเอ่อเข้ารูปมาก
อืมอืม
แต่ว่าพอโตขึ้นก็เริ่มเริ่มหลุดออกจากความ
อืม
casual เดิม แล้วก็อยากจะให้มันดู
อืม
ดูดูดีมากขึ้น ดูแบบดูโตสมวัยมากขึ้นเลย
อ่า อ่า
เอาฝากคอลเลคชันนี้เลยครับ
ถ้าถ้าถ้าได้อ่า
ได้ครับก็อยากจะฝากคอลเลกชันเอ่อ ขอรับเอ่อก็อยากจะฝากคอลเลกชันของ
เออ
Van Gogh Museum ด้วยนะครับ ของ ROYAL IVY REGATTA นะครับ สามารถช็อปทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มาดูที่ร้านด้วยก็ได้ครับ ก็มีหลาย ๆ แบบให้เลือกเลยครับสำหรับใครที่ชอบศิลปะหรือว่าชอบ Van Gogh อยู่แล้วก็มาดูได้เลยครับ
อ่ะงั้นถามต่ออีกนิดนึงตอนนี้สไตล์การแต่งตัวของเราค่อนข้างจะหลุดออกจากกรอบบ้างแล้วไม่ได้แบบอยู่ในกรอบเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ครับผม
เป็นเป็นยังไงฮะกับการแต่ง
ก็เชื่อว่าการแต่งตัวมันมันไม่มีไม่ไม่ควรมีกรอบมาจำกัดอะไรเงี้ยครับทุกคนสามารถแต่งตัวแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองสะดวกตัวเองชอบให้เหมาะกับกาลเทศะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าขีดจำกัดทางเพศหรือว่าทางวัยหรือว่าคุณรูปร่างแบบไหนจะต้องแต่งตัวแบบไหนก็ว่ามันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยก็
อืมอืม อ่าฮะอืม อืม อย่างล่าสุดนี่งาน fashion week นี่คือไปทั้งสี่วันเลยเป็นไงบ้าง
อ่าบี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ครับก็ก่อนแล้วก็เพื่อนๆ
เออ
PROXIE ก็ได้มีโอกาส
อืม
ร่วมเดินแบบทั้ง สี่ วันเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์นะครับที่ให้โอกาส
อืม เออ
PROXIE มากๆตื่นเต้นมากครับ
สี่วันนี่สี่แบรนด์เลยเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ สี่แบรนด์สี่วัน
แต่ละแบรนด์เป็นยังไงฮะสำหรับความรู้สึกของเราในการเดินในการ
โอ้
present เสื้อผ้าออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอ่อตื่นเต้นมากๆในแต่ละแบรนด์เราก็ทำการบ้านมาก่อนครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีเอ่อเราจะต้องใส่ชุดแบบไหนแล้วเราควรจะ
อืม
present เสื้อผ้าของแต่ละแบรนด์ออกมาให้มัน
เออ
ให้มันออกมาตาม mood แล้วก็ธีมของของดีไซน์จริงๆอะไรเงี้ยจริงไม่
อืม เออ
นะ
คาดคิดว่าเป็นพี่ติ๊กครับเพราะว่าอุ้ย spoil สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู
ออกแล้ว
อ๋อออกแล้ว <laughs>
แล้ว
ก็เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวไปครับแต่ว่าถ้ารายการจะเอาพี่ติ๊กน่าจะอืมอาจจะเดาง่ายไปหน่อย
เออ เออ
แต่ว่าสุดท้ายก็เป็น
ตรงไหนตรงไหนทำให้เรามารู้สึกมั่นใจว่าเอ้ยใช่แน่นอน
จริงๆเสียงร้องเนี่ยก่อนอาจจะยังไม่ชัวร์ครับ
อ่า
กำลังคุยคุยกันว่าเออเหมือนคนนู้นคนนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่เออ เขาเรียกว่าที่อยู่หลังกำแพงใช่ไหมเขาพูดขึ้นมาแบบประโยคสองประโยคแรกเลยครับ
ชัดเลย
ชัดเลยครับเพราะว่าด้วยความที่อย่างคนเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็ได้ยินพี่ติ๊กเราก็คุยกันบ่อยๆก็รู้เวลาแบบ
เออ
สำเนียงหรือการเว้นวรรคถึงเขาจะแต่งเสียงก็ตามมันก็แบบว่าชัดว่าเป็นพี่ติ๊ก
เป็นเป็นการร้องเพลงแบบจริงจังด้วยกันครั้งแรกเลยไหมที่แบบกับพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเป็นการร้องเพลงจริงจังครั้งแรกของ PROXIE ร่วมกับพี่ติ๊กครับก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่ติ๊กเนี่ยคือเตรียมตัว
อืม
หนักมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าพี่ติ๊กก็ไม่ค่อยเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า
ไม่ค่อยได้ <laughs>
ก็ว่าไม่เคยเห็นพี่ติ๊กได้แบบ <coughs> ร้องเพลงมาก่อน
อย่างเพลงใครเป็นคนเลือก
ก็
ทางเราเลือกหรือว่าทางทางรายการเลือกไว้ให้เพลงที่ร้องด้วยกัน
อ๋อเพลงตอนแรกก็ส่งมาให้เลือกหลายๆเพลงครับเป็นเพลงจริงๆก็เป็นเพลงแบบแนวเก่าๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อันนี้แบบแล้วเราไม่เอะใจเหรอมีเพลงเก่าๆทั้งหมดเลยทั้งที่เราเป็น
ไม่เอะใจเพราะว่าก่อนแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ร้องเพลงเก่าๆกันเยอะก่อนก็ฟังอยู่แล้วทุกเพลงที่ส่งมาก็แบบเออมันก็เจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ยครับ PROXIE ปล่อยอัลบั้มออกมาแล้วครับชื่อว่า
T-Pop เออ เออ อ่า
Data Storage ครับมีทั้งหมดแปดเพลงในอัลบั้ม
อ่า อืมอัลบั้มนี้เป็นไงบ้างสำหรับในความรู้สึกของเรามัน fulfill ขนาดไหนจากเริ่มจากจากเดบิวต์เพลงแรกซิงเกิลแรกมาถึงตอนนี้เป็นอัลบั้มแล้วอะ
ครับ มัน fulfill มากๆครับเพราะว่าก่อนว่ามันเหมือนเป็นบทสรุปตั้งแต่ PROXIE debut มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ปล่อยเพลงอะไรมาบ้างมันก็อยู่ในอัลบั้มครับเชื่อว่าคนที่ฟังเนี่ยน่าจะรู้จักพวกเรามากขึ้นจริงๆครับเพราะว่ามันมีเพลงหลากหลายสไตล์หลากหลายแนวแนวหลากหลายแนวมากจริงๆ
อืม อ่าฮะ อืม เออ อืม ทั้งแปดเพลงส่วนตัวคอนยังมีเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมที่แบบเรารู้สึกเอ้ยเพลงนี้แบบโอเคของเราละอะไรเงี้ย
ก็ชอบทุกเพลงในอัลบั้มเลยครับใช่ครับเพราะว่าเอ่อเราก็ได้ร่วมงานกับเอ่อโปรดิวเซอร์หลายๆท่านครับแล้วก็ผู้เขียนเพลงเองพอรู้สึกว่าการที่มันมีวาไรตี้ตรงนี้มันแบบมันสนุกกับการทำงานครับแล้วก็การที่เราได้ปล่อยผลงานอัลบั้มออกไปในหลายๆเพลงหลายๆแนวเนี่ยมันก็เป็นศิลปะที่ให้แฟนคลับได้ได้ฟังแล้วก็ได้ชื่นชมก็หวังว่าทุกคนจะชอบอัลบั้มของเรา
อ่าจริงเหรอ อืม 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 ในแต่ละเพลงมันใส่ความเป็น PROXIE ไปขนาดไหนว่าเออเพลงนี้มันจะต้องเป็นแนวนี้สไตล์นี้หรือว่ากัน
ก็ทุกเพลงเราก็จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองไปให้ได้มากที่สุดครับก่อนเราจะเริ่มเพลงเราก็จะมีการพูดคุยกันครับว่า
อืม
มันควรจะออกมาเป็นแนวไหนแต่ว่ากลิ่นอายความเรโทร
อืม อืม
หรือว่าความจริงใจความน่ารักน่ารักของ PROXIE ก่อนว่ามันยังคงอยู่ครับก่อนว่าน่ารักมันไม่ได้แปลว่าต้องแบบต้องดูเด็กหรือต้องสดใสตลอดไปแต่ว่ามันคือความแบบจริงใจที่ส่งออกไปในเพลงก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้
เออ ตื่นเต้นไหม นิ่งๆก่อนโอเค อ่ะสายตาค่ะก่อนพออีกทีก็ลูกสายตาลูกหนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วลูก
นะครับ ครับ ได้ครับ
มาหาหน้ามาลูก นี่เหรอติดเหรอ อ๋อ แต่เสื้อตัวนอกสวยอะพอ จริง
ต้องมีนะครับ
เออจริงเสื้อตัวนี้สวยจริง